ทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการนำวิถีชีวิต ศิลปะธรรมสร้างสรรค์ เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ในงานในครั้งนี้ เทศบาลเมืองเพชรบุรีได้รับความร่วมมือจากททท และกลุ่มนกว่า
มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญเปิดหมวกในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าถนนพาณิชย์พาณิชย์เจริญ เป็นย่านที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมสูงมาก ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสานและพัฒนาต่อยอดในด้านต่างๆ ทั้งประวัติศาสตร์ รสชาติ ศิลปะ และชุมชน ซึ่งการจัดกิจกรรมถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญเปิดหมวกทุกวันเสาร์
เดี๋ยวผมจะนับนะครับ เปิดพร้อมกันนะครับ เอานะครับเชิญสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะครับ ผมจะนับนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ ตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมการเปิดหมวกนะครับ ถนนพาณิชย์เจริญ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับของงานในวันนี้ครับ
จนแสนจนลูกเฮอแต่ไม่เคยที่คนที่หุ้ง รับความสบาย ความซื่อสัตย์ไม่มีหรือไร
ครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนดู
กักขังฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย
เดินไปด้วยขยับไปด้วยนะฮะ
ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป เร็วจนไวๆเพราะมีใจเดียว
ขอบคุณมาก